ข่าวใหญ่ของวันนี้คือนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลได้ประกาศยุบสภาอย่างเป็นทางการและเตรียมเดินหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่สำคัญสำหรับประเทศไทยและมีผลกระทบต่อการเมือง เศรษฐกิจและชีวิตของประชาชนทั่วประเทศโดยคำประกาศดังกล่าวมาจากความตั้งใจที่จะทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างเต็มที่ และเพื่อสร้างเสถียรภาพในระยะยาวสำหรับประเทศของเรา ก่อนอื่นต้องขยายความว่าการตัดสินใจยุบสภาโดยนายกรัฐมนตรีไม่ได้ทำขึ้นอย่างขาดการวิเคราะห์ แต่เป็นการเดินหน้าเชิงรุกเพื่อตอบสนองต่อสภาพความไม่แน่นอนทางการเมืองในปัจจุบัน ตลอดจนเพื่อยืนยันว่าเสียงของประชาชนจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศ การยุบสภาจะนำไปสู่การเลือกตั้งล่วงหน้า ซึ่งช่วยเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เลือกผู้นำและฝ่ายนิติบัญญัติที่สะท้อนความต้องการของคนไทยในยุคปัจจุบันมากที่สุดโดยจะมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ภายในระยะเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนดหลังจากที่พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชกฤษฎีกาแล้ว การประกาศยุบสภาในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางบริบทที่ซับซ้อนขององค์การเมืองไทย ซึ่งรัฐบาลปัจจุบันเผชิญกับทั้งความท้าทายภายในและภายนอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดทางการเมือง ความขัดแย้งในรัฐสภาและสถานการณ์ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน รวมทั้งปัญหาเศรษฐกิจที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่ด้วยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงและดำเนินมาตรการเพื่อแก้ไขทั้งเรื่องเศรษฐกิจ สังคมและความมั่นคงเช่นการวางมาตรการลดค่าครองชีพการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการจัดการปัญหาต่างๆที่มีความเกี่ยวเนื่องกับความอยู่ดีมีสุขของประชาชน การยุบสภาจึงไม่ใช่เรื่อง สะเทือน ในแง่ลบเพียงอย่างเดียวแต่สามารถมองได้ว่าเป็นการรีเซ็ตระบบการเมืองให้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งถือเป็นหลักการพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยนั่นคือถ้ารัฐบาลหรือสภาไม่สามารถเดินหน้าตามพันธกิจหรือได้รับความไว้วางใจจากฝ่ายนิติบัญญัติและประชาชน การเปิดโอกาสให้ประชาชนลงคะแนนเสียงอีกครั้งก็ถือเป็นการให้เกียรติและให้ความสำคัญกับเสียงของคนไทยทุกคน สำหรับประชาชนทั่วไปการยุบสภาอาจถูกมองว่าเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ในทางสร้างสรรค์มันคือโอกาสใหม่ในการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างจริงจังการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงจะเป็นเวทีให้ผู้สมัครและพรรคการเมืองต่างๆนำเสนอวิสัยทัศน์และแผนงานที่ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งคนไทยทุกคนจะได้ใช้สิทธิเลือกตั้งเพื่อกำหนดทิศทางของประเทศให้สอดคล้องกับความหวัง ความต้องการและความฝันของตนเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสวัสดิการสังคมเรื่องการศึกษาหรือเรื่องความมั่นคงของชาติเองด้วย อีกแง่มุมหนึ่งที่สำคัญคือการตัดสินใจครั้งนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าผู้นำต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์และการตัดสินใจของตนเองนายกรัฐมนตรีได้ประกาศว่าการยุบสภาเป็นการให้อำนาจกลับคืนสู่ประชาชน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้นำยอมรับว่าระบบประชาธิปไตยและเสียงของประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับอนาคตของประเทศ ในระหว่างรอการเลือกตั้งรัฐบาลจะยังคงทำหน้าที่ดูแลกิจการของประเทศอย่างต่อเนื่องและรับผิดชอบ เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินยังคงเดินหน้าอย่างราบรื่น การประเมินสถานการณ์ในภาพรวมยังชี้ให้เห็นว่า แม้ว่าการเมืองจะมีความเปลี่ยนแปลง แต่สถาบันหลักของประเทศ เช่นสถาบันพระมหากษัตริย์ระบบศาลและหน่วยงานรัฐต่างๆ ยังคงทำงานเพื่อรักษาเสถียรภาพและความเชื่อมั่นให้กับประชาชน การยุบสภาในครั้งนี้จึงไม่ใช่การสลายระบบ แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านในเชิงบวกที่จะช่วยให้ประเทศไทยเดินหน้าไปสู่สภาใหม่ที่มีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องแนวทางการบริหารประเทศในอนาคต ในเชิงผลกระทบต่อเศรษฐกิจแม้จะมีความไม่แน่นอนบ้างในระยะสั้น นักลงทุนและภาคธุรกิจต่างรอคอยผลจากการเลือกตั้งที่จะช่วยสร้างเสถียรภาพทางการเมือง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญขององค์การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เมื่อสภาและรัฐบาลใหม่เข้ามามีบทบาทอย่างชัดเจน จะมีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นสำหรับการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการจ้างงานการลงทุนและคุณภาพชีวิตของประชาชนในภาพรวม กล่าวโดยสรุปการประกาศยุบสภาของนายกรัฐมนตรีอนุทินในครั้งนี้ แม้จะถูกนำเสนอว่ามีผลกระทบต่อประเทศไทยทั้งประเทศ แต่ถ้ามองในมุมสร้างสรรค์มันคือโอกาสสำคัญที่เปิดให้ประชาชนและทุกฝ่ายทางการเมืองได้มีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของชาติอย่างเท่าเทียมและมีเสียงในการตัดสินใจ พร้อมกันนั้นยังสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยและการให้เกียรติแก่เสียงของประชาชนอย่างแท้จริง การก้าวสู่การเลือกตั้งใหม่นี้จึงควรถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญที่เต็มไปด้วยศักยภาพและโอกาสสำหรับความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยในอนาคตอันไกล การยุบสภาในครั้งนี้แม้หลายคนจะรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นรวดเร็ว แต่ในมุมมองของนักวิเคราะห์จำนวนมากกลับมองว่าเป็นช่วงเวลาเหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ทางการเมือง เพราะในช่วงปีที่ผ่านมาประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคที่มีความหลากหลายทางความคิดเห็นมากขึ้น ประชาชนแต่ละช่วงวัยมีมุมมองต่อสังคม เศรษฐกิจและอนาคตที่แตกต่างกันออกไปความแตกต่างเหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศอ่อนแอ แต่เป็นพลังสำคัญที่สะท้อนว่าคนไทยพร้อมจะพูด พร้อมจะเสนอความคิดเห็น และพร้อมที่จะร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลง ดังนั้นการกลับมาเลือกตั้งใหม่จึงเป็นหนึ่งในวิธีที่ทำให้เสียงทั้งหมดนี้ได้ถูกรวบรวมและสะท้อนผ่านระบบประชาธิปไตยอย่างเป็นทางการ อีกหนึ่งประเด็นที่ช่วยอธิบายว่าทำไมการยุบสภาถึงมีความสำคัญ คือสถานการณ์เศรษฐกิจที่ทั่วโลกกำลังเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นความผันผวนทางการเงิน การเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยน หรือนโยบายเศรษฐกิจของประเทศมหาอำนาจ ทำให้ประเทศไทยต้องมีผู้นำและรัฐบาลที่มีเอกภาพแข็งแรง สามารถผลักดันนโยบายได้อย่างต่อเนื่องและชัดเจน การเปิดให้ประชาชนตัดสินใจในการเลือกตั้งใหม่ จึงเป็นกระบวนการคัดสรรผู้นำที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันมากที่สุด ไม่ใช่เพียงแค่ผู้นำที่ทำงานได้ แต่ต้องเป็นผู้นำที่สอดคล้องกับทิศทางโลกยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ทั้งเศรษฐกิจดิจิทัลอุตสาหกรรมสีเขียวและความยั่งยืนในระยะยาว ในด้านสังคมการยุบสภายังช่วยให้เกิดการพูดคุยและการอภิปรายในประเด็นสำคัญอย่างกว้างขวางมากขึ้น ประชาชนจะสามารถพิจารณานโยบายของแต่ละพรรคอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาการสาธารณสุขสวัสดิการผู้สูงอายุความมั่นคงทางอาหารและการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเมื่อการเลือกตั้งเริ่มใกล้เข้ามา พรรคการเมืองมักจะต้องนำเสนอนโยบายที่จับต้องได้และตอบโจทย์ชีวิตคนจริงๆ ไม่ใช่เพียงคำสัญญาที่ลอยๆ การแข่งขันเช่นนี้ถือเป็นประโยชน์ของประชาชน เพราะทำให้เกิดมาตรฐานที่สูงขึ้นขององค์การบริหารประเทศในอนาคต ด้านเยาวชนเองก็ได้รับผลดีจากการยุบสภา เพราะเป็นโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ใช้สิทธิของตนเองเพื่อกำหนดอนาคตของชาติ คนรุ่นใหม่จำนวนมากให้ความสนใจเรื่องอนาคตอาชีพ วิธีการสร้างรายได้ความเท่าเทียมและคุณภาพการศึกษาในการเลือกตั้งครั้งต่อไปพรรคการเมืองต่างๆ จะต้องให้ความสำคัญกับประเด็นเหล่านี้มากขึ้น และสร้างพื้นที่ให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการรับฟังความคิดเห็น การจัดเวทีพบปะหรือการนำไอเดียเชิงนวัตกรรมมาใช้ในนโยบาย อีกมุมสำคัญคือด้านความเชื่อมั่นของต่างประเทศ การมีวันเลือกตั้งที่ชัดเจนและกระบวนการที่โปร่งใสจะช่วยให้ประเทศอื่นๆ มองประเทศไทยในเชิงบวกมากขึ้นนักลงทุนต่างชาติให้ความสำคัญกับเสถียรภาพทางการเมืองเป็นอย่างยิ่ง เพราะมีผลต่อการตัดสินใจลงทุนระยะยาว การเปิดทางให้ประชาชนตัดสินใจผ่านการเลือกตั้งถือเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยยังคงยึดมั่นในกลไกประชาธิปไตยแบบสากล นอกจากนี้ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ในด้านการคุ้มครองสิทธิ เสรีภาพและความรับผิดชอบเชิงสถาบันซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายที่น่าสนใจของนักลงทุนมากขึ้น ในด้านการบริหารราชการแผ่นดินแม้สภาจะถูกยุบแต่รัฐบาลรักษาการยังคงทำหน้าที่ต่อไปได้ในหลายด้าน เพื่อให้ประเทศดำเนินไปอย่างราบรื่น เช่นการจ่ายงบประมาณพื้นฐานการดูแลความสงบเรียบร้อย และการแก้ไขสถานการณ์เร่งด่วนในชีวิตประจำวันของประชาชน การเปลี่ยนผ่านดังกล่าวถูกออกแบบให้ไม่กระทบกับชีวิตคนทั่วไปมากนัก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมีเสถียรภาพในระดับระบบราชการไทยที่แข็งแรงและมีประสบการณ์ อีกหัวข้อที่ควรพูดถึงคือบทบาทของสื่อและการเข้าถึงข้อมูลของประชาชน ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเดินทางเร็ว การยุบสภาทำให้ผู้คนเริ่มค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับพรรคการเมือง ผู้สมัครและนโยบายมากขึ้นการเข้าถึงข้อมูลที่รอบด้าน และเชื่อถือได้เป็นส่วนสำคัญของประชาธิปไตยที่มีสุขภาพดีทำให้พลเมืองสามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล ยิ่งประชาชนมีข้อมูลมากเท่าไรการเลือกตั้งก็ยิ่งสะท้อนเจตจำนงของคนทั้งประเทศได้ดีเท่านั้น นอกจากนั้นการยุบสภายังเป็นโอกาสให้หลายฝ่ายได้ทบทวนบทบาทของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองภาครัฐภาคธุรกิจหรือประชาชนทั่วไป ทุกฝ่ายสามารถใช้ช่วงเวลานี้ในการประเมินว่าอะไรคือสิ่งที่ทำได้ดีแล้ว และอะไรคือสิ่งที่ควรพัฒนาเพื่อให้ประเทศเดินหน้าได้ดีขึ้นในยุคใหม่ หากทุกฝ่ายถือโอกาสนี้ปรับปรุงตัวเอง การเลือกตั้งครั้งใหม่ก็จะเป็นก้าวสำคัญที่สร้างความร่วมมือมากกว่าเดิม และลดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นในสังคม ท้ายที่สุดแม้คำว่า สะเทือนทั้งประเทศ จะฟังดูรุนแรงแต่ในความจริงแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สามารถกลายเป็นพลังบวกอย่างมาก ถ้าสังคมไทยเลือกใช้ช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนผ่านนี้เป็นโอกาสสำหรับการเริ่มต้นใหม่ การฟังกันมากขึ้นและการร่วมกันตัดสินใจเพื่ออนาคตของลูกหลาน การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงจึงไม่ใช่แค่เหตุการณ์การเมือง แต่คือกระบวนการที่สะท้อนว่าประเทศไทยกำลังเดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่แข็งแกร่งและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น